ทุกอย่างถูกกำหนดมาแล้วเพื่อปลุกเรานะคะ เรารู้ดีอยู่แล้วค่ะว่าสถานการณ์บนโลกเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดมาเพื่ออะไร คนที่เข้ามาสู่เส้นทางเนี่ยจะรู้สิ่งที่ตุกพูดมาตลอดว่า วันหนึ่งโลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป วันหนึ่งมันอาจจะเกิดเหตุบางอย่างขึ้นกับโลก ซึ่งตรงนั้นไม่ใช่คำทำนาย แต่มันเป็นความรู้ที่มาจากข้างในของเราที่รู้ว่าการเกิดมาบนโลกในชาตินี้ของเรา มันไม่เหมือนเดิมกับหลายๆชาติที่เกิดมา ทุกชาติที่คุณเกิดมาคุณต่างรับบทบาทที่แตกต่างกัน เป็นพล็อตเรื่องที่แตกต่างกัน มาเพื่อเรียนรู้และรับประสบการณ์ในรูปแบบต่างๆนะคะ แต่ชาตินี้มันแตกต่าง เราไม่ได้มาแค่รับประสบการณ์ บางคนก็จริงอยู่ คุณยังมารับประสบการณ์อยู่ แต่บางคนมันไม่ใช่แค่นั้น มันมาเพื่อทำบางอย่าง สร้างบางอย่าง และเปลี่ยนบางอย่าง อย่างที่เราเรียกว่า ภารกิจทางจิตวิญญาณ